สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ให้เราช่วยเล่านะคะ วันนี้นิยายที่ให้เราช่วยเล่าหยิบมาเล่านั่นก็คือเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ เป็นนิยายที่มีคนแนะนำมาเนาะในคอมเมนต์นะคะ บอกว่านิยายเรื่องนี้อ่านดูสิสนุกดีแล้วก็ช่วยมารีวิวให้ฟังหน่อยนะคะ เราก็เลยอยู่ในกองดองพอดีนะคะ เพราะว่าดองไว้นานมาก ก็เลยรู้สึกว่าเป็นฤกษ์ดีที่เราจะหยิบมาอ่านนะคะ ก็คือปรปักษ์จำนนนั่นเองนะคะ ผู้แต่งคือเผิงไหลเข่อ ผู้แปลคือถังเจียนนะคะ สำนักพิมพ์แจ่มใสมากกว่ารัก จำนวนเล่มมีอยู่ 4 เล่มจบนะคะ แต่ละเล่มเนี่ยหนามาก ประมาณเล่มหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ500หน้าได้นะคะ แต่เล่มหนามากๆเนาะ ราคานะคะ เราไปเช็คราคาในเว็บมาแล้ว ราคาหน้าเว็บนะคะ ทั้ง4เล่มรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,221 บาท นะคะ แต่ว่าในเว็บเนี่ยรู้สึกว่าเล่ม4จะหมดแล้วนะ ก็ลองไปถ้าสนใจอยากอ่านนะคะ ก็ลองไปตามหาตามร้านหนังสือได้นะคะ อาจจะแพงกว่าหน้าเว็บนิดนึง แต่ว่าเรื่องนี้ขอแนะนำว่าสนุกจริงๆค่ะ เรารู้สึกขอบคุณคนที่มาแนะนำให้เราอ่านมากเลย เพราะว่ามันสนุกมาก ความรู้สึกของเราคือแบบ เฮ้ย ทำไมดองมาจนถึงตอนนี้นะ ทำไมไม่รีบอ่านอะไรเงี้ย เขาฮิต เขาฮอตฮิตอ่านกันไปตั้งนานแล้ว เราเพิ่งได้อ่านอะไรเงี้ย ต้องขอบคุณคนที่แนะนำเรามากๆนะคะแนวเรื่องของปรปักษ์จำนนเนี่ยเป็นแนว กลับชาติมาเกิดใหม่นะคะ แล้วก็เป็นความรักของพระเอกนางเอกที่มีความแค้นระหว่างตระกูลนะคะ แบบคั่นอยู่นะคะทำให้รู้สึกน่าติดตามมากนะว่าความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ในเรื่องนี้มี NC กรุบกริบเบาๆให้ด้วยนะ ให้ใจชื่นใจนะคะ มี NC สำหรับใครที่ชอบแบบ ไม่รุนแรงมาก แต่ก็มีให้แบบกระชุ่มกระชวยอ่ะ เรื่องเนี้ยแนะนำเลยนะคะ NC เล็กๆกรุบๆเนาะ เรามาถึงเรื่องย่อกันนะคะ เรื่องย่อเนี่ยเป็นเรื่องราวของนางเอกตายแล้วย้อนกลับมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กสาวนะคะ ที่มีชื่อว่าเสี่ยวเฉียว ตัวนางเอกเนี่ยมาอยู่ในร่างของเสี่ยวเฉียวได้2ปีแล้ว แล้วตลอด2ปีเนี่ย นางก็จะชอบฝันนะคะ ตอนกลางคืนจะชอบฝันว่าตัวเองเนี่ยได้แต่งงานกับหลิวเหยียน ซึ่งก็เป็นคู่หมั้นนะหลิวเหยียนเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฮ่องเต้นะคะ ส่วนเสี่ยวเฉียวก็เป็นฮองเฮา แต่ว่าตอนนั้นน่ะในสถานการณ์สงครามเนี่ยฝ่ายของหลิวเหยียนกำลังจะแพ้นะคะ กำลังจะแพ้ให้กับเหวยเซ่าเหวยเซ่าอ่ะก็คือพระเอกของเราอะนะตัวเหวยเซ่าเนี่ยเขาพยายามจะรวบรวมดินแดนให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้แทนนะคะก็เลยต้องมากำราบฮ่องเต้ของราชวงศ์เก่าอะไรเงี้ย แล้วพอ หลิวเยียนเนี่ยแพ้สงครามแล้วเขาก็แบบอับจนหนทางอ่ะก็จะฆ่าตัวตายแต่ว่าก่อนตายเนี่ยเขาก็จะฆ่าเสี่ยวเฉียวก่อนเพราะว่าเสี่ยวเฉียวเนี่ย เป็นผู้หญิงที่สวยมากสวยแบบปานล่มบ้านล่มเมืองสวยวัวตายควายล้มอ่ะใครเห็นก็ต้องอยากได้นะคะตัวหลิวเหยียนเนี่ยก็ไม่สามารถตัดใจให้ เหวยเซ่าเนี่ยจับตัวเสี่ยวเฉียวไปได้อะไรเงี้ยไม่งั้นถ้าโดนจับไปเนี่ยไม่รู้จะโดนทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนึกออกปะหลิวเหยียนก็เลยอ่ะงั้นก็ฆ่าเสี่ยวเฉียวแล้วฆ่าตัวตายตามนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเสี่ยวเฉียวก็คิดว่ามันก็เป็นแค่ฝันร้ายแหละอะไรเงี้ยจนอยู่มาวันนึงนะคะไอ้มณฑลที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็ยกทัพมาจะมายึดมณฑลของตระกูลเสี่ยวเฉียว ลุงของเสี่ยวเฉียวที่เป็นผู้ปกครองมณฑลอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามณฑลของเสี่ยวเฉียวคือไม่มีกำลังทหารไม่มีกองทัพคือแบบว่าลุงของเสี่ยวเฉียวอะค่ะเป็นคนที่แบบไม่มีความสามารถอะเป็นคนขี้ขลาดแล้วก็ไม่คิดการไกล แบบมัวแต่ปกครองมณฑลไปวันๆอะ ไม่ได้คิดว่าถ้าโดนรุกรานอนาคตถ้าโดนรุกรานหรือมีใครยกทัพมาจะยึดมณฑลเนี่ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไม่มีทหารมาปกป้องนะคะตัวลุงของเสี่ยวเฉียวก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยส่งจดหมายไปหาตระกูลของเหวยเซ่าซึ่งคือตระกูลเหวยว่าจะขอดองเป็นญาติกันด้วยการแต่งงานด้วยการส่งลูกสาวของตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับเหวยเซ่าตอนแรกทุกคนอ่ะคิดว่าแบบตระกูลเหวยไม่มีทางตอบรับการแต่งงานนี้แน่นอนเพราะว่าตระกูลเฉียวกับตระกูลเหวยอ่ะเขามีความแค้นแบบหนี้แค้นหนี้เลือดต่อกันอยู่อะนะแบบว่าไม่สามารถคือเป็นหนี้แค้นที่แบบล้ำลึกมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนรุ่นปู่ของเสี่ยวเฉียวกับรุ่นพ่อของเหวยเซ่าเนี่ยเขาไปปราบกบฏพร้อมกัน แบบร่วมมือกันปราบกบฏอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็วางแผนกันว่าโอเคเดี๋ยวตระกูลเฉียวเนี่ยจะต้องบุกจากทางซ้ายนะเดี๋ยวตระกูลเหวยจะบุกจากทางขวาอะไรประมาณเนี้ยนะก็วางแผนกันซะดิบดีเลยว่าจะบุกแบบตีกระหนาบสองข้างนะคะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงแล้วอ่ะปู่ของเสี่ยวเฉียวอ่ะไม่ได้ทำตามที่สัญญาไว้ก็คือตบัดสัตว์ไม่ยอมยกทัพไปกองทัพของพ่อเหวยเซ่าเนี่ยก็คือบุกไปทัพเดียวแล้วก็สู้ไม่ได้พ่อของเหวยเซ่ากับพี่ชายของเหวยเซ่าก็คือตายในสนามรบส่วนตัวเหวยเซ่าเองก็แบบบาดเจ็บสาหัสนะคะเขาก็เลยแบบปฏิญาณไว้เลยว่าจะต้องล้างแค้นให้ได้แล้วตัวเหวยเซ่าเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะคือถ้ามีแค้นต่อกันจะต้องชำระแค้นให้ได้อะ ตอนนั้นอะที่ยกทัพไปแล้วแพ้ใช่ปะ เว่ยเซาก็เก็บความแค้นไว้แล้วก็พอตัวเองโตขึ้นเนี้ยยกทัพไปปราบไอ้กบฏคนเดิมอะตัวเองก็ปราบได้แล้วก็คือไม่ได้ฆ่าทันทีจับไอ้กบฏนั้นมาแล้วก็เฉือนเนื้อค่อยๆเฉือนเนื้อทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนแบบขาดใจตายอ่ะแล้วก็แบบ ไม่ได้ฆ่าแบบพอเขาตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปฝังนะคือแบบก็สับเนื้อนะคะสับร่างกายสับเนื้อเป็นเละๆๆแล้วก็เอาให้ปลากินอะไรเงี้ยโอ้โหแบบโหดมากทุกคนก็เลยคิดว่าแบบคนที่มีแค้นลึกล้ำลึกล้ำขนาดเนี้ยไม่มีทางที่จะตอบรับการแต่งงานแต่ว่าตัวย่าของเว่ยเซาเนี่ยเขาตอบรับแทนหลานชายนะอยากให้หลานชาย รับผู้หญิงตระกูลเฉียวมาแต่งงานก็คือตอบรับการแต่งงานทุกคนไม่คาดคิดเลยแต่ว่าเสี่ยวเฉียวอะนางรู้อยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ที่ไอ้มณฑลใกล้ๆยกทัพมานางก็รู้แล้วว่าฝันที่เคยคิดว่าเป็นแค่ฝันน่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของชาติที่แล้วของเสี่ยวเฉียวตัวเสี่ยวเฉียวอะนะก็เลยทำให้รู้แล้วว่าตัวตระกูลเว่ยอ่ะจะต้องตอบรับการแต่งงานแล้วคนที่จะต้องแต่งงานก็คือลูกพี่ลูกน้องของตัวเองก็คือมีศักดิ์เป็นพี่สาวนะพี่สาวของนางจะต้องแต่งงานไปแต่ว่าชีวิตการแต่งงานที่พี่สาวแต่งงานกับเว่ยเซาเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูหรือมันไม่ได้ดีเลยเพราะว่าเว่ยเซาอ่ะไม่ได้สนใจพี่สาวของนางเลยแล้วก็คือไม่ใช่แค่ไม่สนใจอ่ะคือไม่เคยแตะต้องตัวพี่สาวของเสี่ยวเฉียวเลย แถมตอนสุดท้ายอ่ะที่เว่ยเซาสามารถรวบรวมดินแดนและสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้แล้วอ่ะ จริงๆแล้วคนที่จะต้องเป็นฮองเฮาก็คือจะต้องเป็นพี่สาวของเสี่ยวเฉียวใช่ไหมแต่เว่ยเซาก็ไม่ได้แต่งตั้งพี่สาวของเสี่ยวเฉียวเป็นฮองเฮาไปแต่งตั้งผู้หญิงที่เป็นแบบเหมือนคนรักเก่าอ่ะขึ้นเป็นฮองเฮาแทนส่วนพี่สาวของเสี่ยวเฉียวอ่ะก็ฆ่าตัวตายคือชีวิตมันต้องรันทดมันต้องพบเจอกับความทุกข์ยากขนาดไหนอ่ะถึงแบบต้องฆ่าตัวตายอ่ะนึกออกปะเสี่ยวเฉียวก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้จะปล่อยให้พี่สาวตัวเองแต่งงานไปกับเว่ยเซาไม่ได้ก็เลยวางแผนให้พี่สาวหนีตามไปกับคนรักคือพี่สาวของเสี่ยวเฉียวมีคนรักที่เป็นบ่าวเลี้ยงม้าอยู่ในจวนก็คือศักดิ์ฐานะมันแตกต่างกันเกินไปอ่ะเขาก็เลยแบบไม่เปิดเผยให้ใครรู้แต่เสี่ยวเฉียวรู้เพราะว่า ฝันเนี่ยฝันเห็นนะคะก็เลยแบบยุให้พี่สาวหนีตามคนรักของพี่ไปเถอะอะไรเงี้ยทำตามใจตัวเองเถอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรื่องแต่งงานเดี๋ยว น้องจะแต่งเองอะไรเงี้ยตัวเสี่ยวเฉียวเนี่ยก็เลยแต่งงานกับเว่ยเซาก็เป็นอย่างที่เสี่ยวเฉียวคิดก็คือเว่ยเซาก็ไม่ได้สนใจตัวเองเลยไม่ได้แบบไม่ได้แตะต้องไม่ได้อะไรเลยคือแบบด้วยความแค้นด้วยความอะไรเงี้ย ตอนแรกๆอ่ะแม้แต่เรียกชื่อ เหวยเศร้ายังไม่เรียกเลยคือแบบเวลาคุยกับคนอื่นก็จะเรียกว่าหญิงสกุลเฉียวหญิงสกุลเฉียวอะไรเงี้ยแม้แต่ชื่อก็ยังไม่เรียกเลยคือแบบเป็นความแค้นที่ลึกล้ำแค่ไหนอะ แต่ว่าด้วยความที่เสี่ยวเฉียวอะอย่างที่ว่าเป็นคนสวยมาก แล้วเหวยเศร้าอยู่กับเสี่ยวเฉียวมาทุกวันทุกวันทุกวันอะมันก็ต้องหวั่นไหวบ้างปะนึกออกปะคนสวยอะ ด้วยความเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะยังไงสักวันหนึ่งอะมันก็หวั่นไหวอะทั้งที่แบบคิดไว้ว่าฉันจะไม่แตะต้องผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ยก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะก็มีเรื่องราวต่างๆทำให้แบบมีความสัมพันธ์ทางกายกันก็คือเข้าหอนั่นแหละได้เข้าหอกันแต่ว่า ไม่ใช่ว่าการเข้าหอของทั้งคู่จะทำให้แบบความแค้นที่มันมีหายไปอะไรเงี้ยนึกออกปะถึงแม้เรื่องราวมันจะดำเนินมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าทั้งคู่อาจจะแบบเริ่มรักกันเริ่มชอบกันอะไรเงี้ยแต่แบบว่ามันไม่ใช่รักกันแบบ 100% อ่ะมันไม่ได้เป็นความรักที่แบบทุ่มเทให้กัน 100% อ่ะเพราะว่าตัวนางเอกก็ระแวงว่าแบบสักวันหนึ่งตอนที่เหวยเศร้าหมดรักตัวเองไปเนี่ยสักวันหนึ่งเขาจะต้องมาล้างแค้นตัวเองแน่เลยอะไรเงี้ยต้องมาล้างแค้นตระกูลของตัวเองแน่เลยอะไรเงี้ยส่วนเหวยเศร้าเองก็คือความคิดมันตีกันว่าแบบคือเขาอะชอบเสี่ยวเฉียวนะแต่ว่ากับตระกูลเฉียวเนี่ยเขาทำใจให้แบบนับญาติด้วยไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะมีความแบบตีกันจนมีครั้งหนึ่งที่เขาเอ่ยกับเสี่ยวเฉียวว่าเจ้า ไม่ต้องติดต่อกับคนตระกูลเฉียวแล้วนะอะไรเงี้ยคือแบบต้องถึงขั้นนั้นอะคือแบบคือเขาก็เลยบอกกับตัวเองว่าเสี่ยวเฉียวเป็นคนตระกูลเหวยแล้วนะไม่ต้องไปติดต่อกับคนตระกูลเฉียวแล้วอะไรเงี้ย ต้องถึงขั้นนั้นอะคือมันเป็นความแค้นที่ลึกล้ำมากจนแบบเขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาลุ้นกันว่าแบบตัวเหวยเศร้าจะสามารถอภัยให้กับตระกูลเฉียวได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีปมอย่างอื่นอีกที่เราบอกไปตอนแรกที่แบบว่าเสี่ยวเฉียวอะเคยมั่นกับหลิวเหยียนใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่าเสี่ยวเฉียวมาแต่งงานกับเหวยเศร้าแล้วหลิวเหยียนล่ะ เขาจะมีบทบาทอะไรนะคะในเรื่องนี้แล้วก็ตัวคนรักเก่าของเหวยเศร้าที่ชาติที่แล้วเหวยเศร้าให้ยกขึ้นเป็นฮองเฮาอ่ะ เขาก็จะมาปรากฏตัวอยู่ในระหว่างความรักของทั้งคู่อีกเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามคือแบบปมความรักของทั้งคู่กว่าจะเข้าใจกันอ่ะคือมันเยอะมากทั้งความแค้นคนรักเก่าคู่มั่นเก่าอะไรเงี้ยคือเล่ม4อ่ะบอกเลยว่าแบบ คือทุกอย่างที่มันเหมือนเป็นปมค้างคาอยู่ในเล่ม1 2 3มันเหมือนแบบระเบิดออกมาในเล่ม4เลยนะคือ ทุกอย่างที่มันแบบทั้งตัวแม้แต่ตัวลุงของเสี่ยวเฉียวที่แบบว่าเหมือนจะไม่มีบทแล้วตอนเล่ม4ก็คือแบบยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดคือทุกคนต้องแบบอ่านมาแบบแล้วมันจะพีคมากๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหกว่าจะเคลียร์กว่าทุกอย่างมันจะ complete กว่าความรักของทั้งคู่มันจะ complete ได้เนี่ยมันแบบอุปสรรคมันเยอะแล้วทำให้เราต้องลุ้นตลอดเวลาว่าแบบ ยังไง แล้วจะยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่ระหว่างทางมันก็จะมีความสนุกอยู่ที่ NC นั่นเองเด้อ NC คือแบบกลุ่มและมาเป็นแบบคือทุกคนเข้าใจไหมว่ามันมาเป็นแบบทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจเป็นระยะระยะ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้คือเขาอ่ะไม่ได้บรรยายเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบบรรยายน้อยจนเกินไปภาษาของเขามันทำให้เราแบบรู้สึกแบบความรักของทั้งคู่มันค่อยๆดีขึ้นตามการบรรยายของ NC อ่ะ <laughs> เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคือแบบความรักมันเริ่มลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้นตามที่เขาบรรยายใน NC เลยเราสามารถสัมผัสได้เลยอ่ะจริงๆใครที่สนใจนะคะใครที่อยากรู้ว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่มันจะลงเอยกันได้ยังไงหรือว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนจะสามารถเอาชนะอุปสรรคมากมายเหล่านี้ที่กล่าวมาเนี่ยได้ยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ปรปักษ์จำนนนะคะเป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสมากกว่ารักนะคะอย่าลืมติดตามกันนะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะใครที่อยากจะติดตามคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย